สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Case from Mars นะคะสำหรับ EP นี้เป็นเคสคดีมาจากประเทศอินเดียค่ะ สืบเนื่องจาก EP ที่แล้วนะคะ ที่ปูได้มีการ research ค้นคว้าเกี่ยวกับเคสคดีที่มาจากประเทศอินเดีย กับคดีฆาตกรรม 7 ศพที่เดิมพันด้วยความรัก อัมโรฮา Murder Case คดีที่เราจะพูดถึงมีความเกี่ยวข้องกับครอบครัวครอบครัวหนึ่งค่ะ คือครอบครัวอาลี ครอบครัวอาลีเป็นครอบครัวใหญ่นะคะ มีสมาชิกในครอบครัว 8 คน อาศัยอยู่ในหมู่บ้านพะวันเครี เมืองอัมโรฮา รัฐอุตตรประเทศ ช่วงเวลาค่ำคืนก่อนนอน สมาชิกในครอบครัวจะนั่งเล่น พูดคุย ดื่มชาสังสรรค์กัน เป็นกิจวัตรทุกคืนก่อนเข้านอน ครอบครัวอาลีเป็นครอบครัวฐานะดีค่ะ เพราะว่ามีสวนมะม่วงหลายไร่ ครอบครัวอาลีเป็นที่นับหน้าถือตา พวกเขาเป็นคนดีที่มักจะแบ่งปันสิ่งของต่างๆ ให้กับคนในหมู่บ้านเสมอ โดยเฉพาะเซากัดอาลีวัย 55 ปี พ่อของครอบครัว เคยเป็นครูสอนศิลปะ ก่อนเกษียณมาเป็นชาวสวนเต็มตัว เขาเคยให้ทุนการศึกษากับเด็กยากไร้ด้วยนะคะนั่นจึงทำให้ชาวบ้านรักและเคารพในตัวเขาอย่างมากค่ะ จนกระทั่งเวลา ตีสอง ของวันที่ 15 เมษายน ปี 2008 เพื่อนบ้านได้ยินเสียงกรีดร้องขอความช่วยเหลือจากครอบครัวอาลี เพื่อนบ้านได้ยินเสียงกรีดร้องของหญิงสาวนะคะ เธอเนี่ยกรีดร้องเสียงดังมาก เพื่อนบ้านก็เลยวิ่งไปที่บ้านของครอบครัวอาลี เพื่อที่จะไปช่วยเหลือนะคะ เพื่อนบ้านที่ไปช่วยเหลือเนี่ยจะเป็นกลุ่มชายฉกรรจ์3คนนะคะ วิ่งไปที่บ้านของครอบครัวอาลี ในตอนนั้นนะคะเพื่อนบ้านคิดว่าครอบครัวอาลีกำลังโดนปล้น เมื่อไปถึงที่บ้านครอบครัวอาลี เพื่อนบ้านก็เห็นว่าประตูรั้วหน้าบ้านถูกล็อกจากทางด้านในค่ะ พวกเขาพยายามพังประตูเข้าไปช่วย แต่เมื่อเข้ามาถึงในบ้านนะคะ กลุ่มชายฉกรรจ์ที่เป็นเพื่อนบ้านเนี่ย มองเข้าไปในตัวบ้านบริเวณชั้น2ริมระเบียงบ้าน พวกเขาพบกับซับนำอาลีวัย 23 ปีค่ะ เธอร้องไห้ฟูมฟาย กรีดร้องขอความช่วยเหลือสุดชีวิต ซับนำกับกลุ่มเพื่อนบ้านที่เข้ามาช่วยเนี่ย คือพวกเขารู้จักกันดีนะคะ ไม่ใช่คนแปลกหน้าแต่อย่างใด ซับนำเป็นลูกสาวคนกลางและคนเดียวของครอบครัวอาลีค่ะครอบครัวอาลีนะคะ สมาชิกในครอบครัวจะประกอบดังนี้ค่ะ ก็คือเซากัดอาลี คุณพ่อของครอบครัวอายุ 55 ปี อาชมี แม่ของครอบครัวนี้อายุ 50 ปี อานิสพี่ชายคนโตอายุ 35 ปีทำอาชีพเป็นวิศวกรค่ะ อาจุมเป็นภรรยาของอานิสเป็นลูกสะใภ้ของครอบครัวค่ะ ซับนำอาลีคือลูกสาวคนกลางอายุ 23 ปี เธอศึกษาสำเร็จปริญญาโท2ใบด้านภูมิศาสตร์และภาษาอังกฤษแล้วก็เป็นครูสอนหนังสือในโรงเรียนประถมศึกษาค่ะ ราชิตลูกชายคนเล็กอายุ 22 ปีกำลังศึกษาต่อด้านวิศวกรรม ราเบียนะคะเป็นหลานสาวของครอบครัวนี้ซึ่งก็มีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องกับซับนำนะคะอายุ 14 ปี แล้วก็อาร์ชค่ะทารกเพศชายวัย 10 เดือนเป็นลูกชายของอนิสกับอาจุมซึ่งซับนำคนที่กรีดร้องขอความช่วยเหลือก็จะมีศักดิ์เป็นคุณอาของเด็กคนนี้นะคะครอบครัวอาลีเป็นที่รักของชาวบ้านและไม่มีศัตรูที่ไหนแต่ทำไมพวกเขาถึงถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยมถึง7รายรวมถึงหนูน้อยวัย 10 เดือนด้วยนะคะ กลุ่มเพื่อนบ้านที่เข้ามาช่วยเหลือมองเห็นซับนำยืนอยู่บนระเบียงชั้น2ของบ้านพวกเขาพยายามร้องเรียกให้เธอลงมาค่ะตอนแรกซับนำเหมือนคนสติหลุดเต็มไปด้วยความหวาดกลัวเพราะว่าเธอไม่กล้าลงมาด้านล่างค่ะเพราะกลัวว่าฆาตกรจะกลับมาสังหารเธอในตอนนั้นนะคะเพื่อนบ้านถามเธอว่าใครจะมาฆ่าเธอ แต่ว่าซับนำไม่สามารถตอบได้ค่ะซับนำจำรูปพรรณสันฐานของคนร้ายไม่ได้เธอพูดแค่ว่าคนร้ายจะกลับมาฆ่าเธอเป็นรายต่อไปกลุ่มเพื่อนบ้านที่เข้ามาช่วยก็พยายามเกลี้ยกล่อมให้เธอลงมานะคะเพื่อนบ้านบอกว่าพวกเขาจะปกป้องเธอเองเพราะตอนนี้คนร้ายอาจอยู่ภายในบ้านค่ะอยากให้เธอลงมาจากตัวบ้านก่อนหลังจากนั้นซับนำลงมาจากชั้นบนเพื่อนบ้านรีบเปิดประตูเข้าไปในตัวบ้านพวกเขาก็พบกับฉากฆาตกรรมสุดสยองขวัญเพราะว่าสมาชิกครอบครัวอาลีทั้ง7คนถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยมยกเว้นหญิงสาวที่ชื่อว่าซับนำค่ะเธอเป็นสมาชิกครอบครัวอาลีเพียงคนเดียวที่มีชีวิตรอด ฆาตกรใช้ของมีคมเชือดที่คอและแทงร่างเหยื่อ ส่วนทารกน้อยวัย10 เดือนถูกบีบคอจนเสียชีวิตชาวบ้านที่เป็นผู้หญิงนะคะได้เข้ามาปลอบขวัญซับนำค่ะเพราะว่าตอนนี้เธอคือหญิงสาวที่สูญเสียสมาชิกในครอบครัวทุกคน ครอบครัวอาลีไม่มีใครเหลือแล้วนอกจากเธอค่ะ เมื่อตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุได้สำรวจพื้นที่อย่างละเอียดตำรวจพยายามสอบปากคำซับนำว่าเกิดอะไรขึ้นในคืนนั้นซับนำเล่าว่าคืนเกิดเหตุครอบครัวรับประทานอาหารเย็นและนั่งดื่มชาพูดคุยสังสรรค์กันก่อนนอนคืนนั้นอากาศร้อนมากค่ะเธอจึงมานอนที่ระเบียงชั้นบนของบ้านหลังจากนั้นประมาณ 2:00 ซับนำตื่นขึ้นมาเพราะว่าฝนตกเธอจึงเดินลงมาด้านล่างค่ะทันใดนั้นเองนะคะเธอได้พบกับ ศพของสมาชิกในครอบครัวถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยมที่บริเวณชั้นล่างของบ้านเธอบอกว่าคนร้ายปีนรั้วเข้ามาและออกทางประตูหน้าบ้านแต่สิ่งที่ผิดปกติคือประตูบ้านมันถูกล็อกจากทางด้านในค่ะซับนำเธอบอกเรื่องนี้กับตำรวจว่าทันทีที่เธอเห็นว่าสมาชิกในครอบครัวถูกฆาตกรรม เธอรีบวิ่งมาล็อกประตูบ้านทั้งหมดเลยนะคะเพราะกลัวว่าคนร้ายจะย้อนกลับมาอีกนั่นจึงเป็นเหตุผลค่ะว่าทำไมเวลาที่เพื่อนบ้านเข้าไปช่วยประตูด้านหน้าถึงถูกล็อกอยู่จากด้านใน นอกจากนี้นะคะตำรวจยังพบว่ากำแพงบ้านของครอบครัวอาลีเนี่ยอันที่จริงแล้วสูงมากนะคะสูงประมาณ4เมตรและไม่น่าจะใช้บันไดปีนขึ้นมาได้เพราะว่าบริเวณรอบๆกำแพงบ้านจะมีท่อระบายน้ำวางกั้นอยู่ค่ะคือถ้าเอาบันไดมาวางแล้วปีนท่อน้ำก็จะแตกนะคะเพราะว่าท่อน้ำเนี่ยเป็นท่อน้ำขนาดเล็กแต่ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่เห็นท่อน้ำแตกเลย จากการสอบสวนนะคะไม่พบร่องรอยการบุกรุกจากคนภายนอกนอกจากนี้นะคะตำรวจยังเห็นที่นอนของซับนำค่ะถูกพับไว้ในห้องนอนอย่างเป็นระเบียบ นั่นหมายความว่าเธออาจจะไม่ได้มานอนที่ระเบียงในวันเกิดเหตุนอกจากนี้นะคะสารวัตรที่รับผิดชอบคดีนี้ที่มีชื่อว่าอาพีคุปตา ได้ข้อสรุปว่าเหยื่อที่ถูกฆาตกรรมมีถึง7คน แต่ไม่มีคนไหนค่ะแสดงท่าทีต่อต้านหรือต่อสู้กับฆาตกรเลยเหมือนกับว่าเหยื่อนอนเป็นเป้านิ่งให้ฆาตกร ฆาตกรรมคนถึง7คนในคืนเดียวกันแล้วก็การฆ่าคน7คนในคืนหนึ่งเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็คิดว่าคดีนี้ต้องมีอะไรที่ลึกลับกว่านี้แน่นอนเพราะว่า คนถูกฆาตกรรม7คนในคืนเดียวกันยังไงมันก็จะต้องมีเสียงดังใช่ไหมคะแต่ถ้าว่าระหว่างเกิดเหตุฆาตกรรมครอบครัวอาลี7ศพเนี่ยไม่มีเพื่อนบ้านคนไหนได้ยินเสียงระหว่างการฆาตกรรมเลยคือมาได้ยินเสียงตอนที่ซับนามกรีดร้องเนี่ยแหละค่ะ ตำรวจนะคะโอ้โหตำรวจคดีนี้เก่งมากค่ะได้เก็บแก้วชาภายในบ้านไปตรวจสอบว่ามีอะไรผิดปกติในชาที่ครอบครัวอาลีดื่มในคืนวันเสียชีวิตหรือไม่ ด้วยความที่คดีนี้โด่งดังไปถึงหูนักการเมืองระดับประเทศนะคะที่มีชื่อว่ามายาวตีเธอรู้สึกสงสารซับนำอย่างมากค่ะที่สูญเสียสมาชิกครอบครัวทั้งหมดจากการฆาตกรรมเธอต้องการมอบเงินช่วยเหลือซับนำจำนวน 500,000 รูปี แต่ทว่าสารวัตรที่ทำคดีนี้นะคะบอกกับนักการเมืองที่ลงมาเยี่ยมซับนำว่าอย่าเพิ่งมอบเงินช่วยเหลือซับนำขอเวลาให้เขาได้ทำคดีนี้ก่อนนะคะและผลการตรวจแก้วชาก็ออกมาว่า ภายในชามียาระงับประสาทที่ก่อให้เกิดอาการง่วงซึมจริงๆค่ะนั่นหมายความว่าคนร้ายได้วางยานอนหลับในชาให้คนในครอบครัวอาลีดื่มหลังจากนั้นก็ก่อเหตุฆาตกรรมนะคะตอนที่สมาชิกในครอบครัวอาลีหลับอะค่ะ แต่คนเดียวที่ไม่ได้ดื่มชาและไม่ได้หลับคือซับนำค่ะซึ่งตอนนี้เธอกลายเป็นผู้ต้องสงสัยหมายเลขหนึ่งนะคะว่าอาจจะก่อเหตุฆาตกรรมฆ่ายกครัวครอบครัวตัวเองถึง7ศพค่ะ มาถึงตอนนี้นะคะทางฝั่งของซับนำหลังจากที่ครอบครัวของเธอถูกสังหารโหดแบบฆ่ายกครัวเนี่ยเธอล้มป่วยค่ะเหมือนกับว่าร่างกายของเธอกำลังอ่อนแออาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะเพราะว่าเธอคือคนที่สูญเสียสมาชิกในครอบครัวไปดังนั้นเจ้าหน้าที่จึงพาเธอไปตรวจร่างกายและผลการตรวจร่างกายทำให้ตำรวจได้คำตอบว่าฆาตกรคือใครและทำไมถึงต้องฆ่ายกครัวครอบครัวอาลี ผลการตรวจร่างกายของซับนำพบว่าเธอกำลังตั้งครรภ์ได้7สัปดาห์ค่ะ หญิงสาวที่ยังไม่ได้แต่งงานแต่ตั้งครรภ์ก่อนถือเป็นเรื่องใหญ่ในสังคมอินเดียนะคะตำรวจจึงสืบค่ะว่าพ่อของเด็กคือใครและเขาอาจมีส่วนกับการฆาตกรรมค่ะปรากฏว่าจากการตรวจสอบมือถือเนี่ยตำรวจเห็นว่าในวันที่เกิดเหตุฆาตกรรมซับนำโทรหาใครบางคนถึง55ครั้งค่ะเท่านั้นยังไม่พอนะคะหลังจากครอบครัวถูกฆาตกรรมยกครัวประมาณ 5-10 นาที เธอก็โทรออกอีกครั้งค่ะและเมื่อตำรวจนะคะตรวจสอบประวัติการโทรเข้าออกทั้งเดือนก็พบว่าซับนำโทรหาผู้ชายคนหนึ่ง900 ครั้งต่อเดือนนะคะเฉลี่ยก็คือว่าในเดือนนั้นเนี่ย เธอโทรหาผู้ชายคนนี้30 ครั้งต่อวันแสดงว่าผู้ชายคนนี้ต้องเป็นคนพิเศษสำหรับเธอแน่ๆเลยนะคะโอ้โหเราก็จินตนาการไม่ถูกเลยนะคะว่าการที่เรากำลังมีแฟนหรือว่ากำลังเดทกับใครคนหนึ่งแล้วต้องโทรหา30 ครั้งต่อวันเนี่ยต้องใช้เงินเท่าไหร่นะคะ และตำรวจค่ะก็ไปสืบมาแล้วนะคะว่าผู้ชายที่ซับนำโทรหาบ่อยๆเนี่ยเขามีชื่อว่าซาลีมค่ะ ซาลีมกับซับนามสองคนรักกันและแอบได้เสียกันค่ะจนซับนำตั้งครรภ์แต่ทว่าความรักของทั้งสองถูกกีดกันจากญาติฝ่ายหญิงเพราะความเชื่อที่ต่างกันค่ะซับนำเธอเป็นอิสลามนิกายซูฟีนะคะมีฐานะร่ำรวยถือครองที่ดินถึง30ไร่ในขณะที่ซาลีมเป็นมุสลิมปาทานไม่มีอาชีพมั่นคงรับจ้างรายวันในขณะที่ซับนำเธอเป็นครูสอนหนังสือชาวบ้านนับหน้าถือตาค่ะลุงของซับนำบอกกับสื่อว่าหลานสาวของเขาเป็นคนเรียบร้อยน่ารักและสุภาพไม่มีใครอยากจะเชื่อค่ะว่าเธอจะสามารถทำเรื่องแบบนี้กับครอบครัวตัวเองได้ ตอนนั้นคนในครอบครัวตกใจมากค่ะเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างซับนำกับซาลีมแต่ก็ไม่มีใครคาดคิดนะคะว่าจะลงเอยด้วยการเป็นโศกนาฏกรรมฆ่ายกครัวแบบนี้ เมื่อมีหลักฐานแน่นหนานะคะตำรวจได้เข้าจับกุมซับนำและซาลีมและถ้าพิจารณาคดีพบว่าพวกเขามีความผิดก็จะต้องรับโทษประหารชีวิตนะคะ ตอนนี้สองหนุ่มสาวที่รักกันป่านจะกลืนกินนะคะพวกเขาโต้เถียงและโยนความผิดกันไปมาค่ะเพราะว่าแน่นอนว่ากลัวโทษประหารชีวิตนะคะดูเหมือนว่าความรักที่พวกเขามีให้กันจะไม่ใช่รักแท้แต่เป็นรักใคร่ที่ฉาบฉวยและลงเอยด้วยการฆาตกรรมซับนำนะคะเธอบอกว่าซาลีมนั่นแหละคือคนต้นคิดวางแผนเรื่องทั้งหมดซาลีมคือคนซื้อยานอนหลับมาให้เธอและวางแผนฆาตกรรมทั้งหมด หลังจากคนในครอบครัวสลบนะคะซับนามก็เปิดประตูให้ซาลีมเข้ามาฆาตกรรมพ่อแม่พี่ชายพี่สะใภ้น้องชายลูกพี่ลูกน้อง ซับนามบอกว่าในตอนแรกเธอไม่ได้ตั้งใจที่จะฆ่าหลานชายวัย10 เดือนแต่ว่าเด็กร้องไห้เสียงดังระหว่างก่อเหตุฆาตกรรมเธอจึงบีบคอหลานจนเสียชีวิตค่ะในขณะที่ซาลีมนะคะก็โยนความผิดทั้งหมดให้กับซับนำเขาบอกว่าเธอนั่นแหละคือคนที่ฆ่าทุกคนในครอบครัวเขาเนี่ยแค่มาช่วยอำพรางและทำลายหลักฐานและวันเกิดเหตุที่ชาวบ้านเข้าไปดูศพภายในบ้านของครอบครัวอาลีค่ะพวกเขาก็บอกนะคะว่าวันนั้นน่ะเขาเห็นซาลีมเข้ามาดูจุดเกิดเหตุด้วยค่ะ ถึงแม้ว่าทั้งสองจะโยนความผิดให้กันไปมาแต่ทั้งสองก็ถูกพิพากษาประหารชีวิตค่ะแม้ว่าทั้งซับนามและซาลีมจะขออภัยโทษกับประธานาธิบดีอยู่หลายครั้งแต่ก็ไม่สำเร็จนะคะสถานะของพวกเขาทั้งสองคนคือนักโทษรอวันประหารชีวิตปัจจุบันซับนำถูกขังอยู่ที่เรือนจำเขตลัมปุระส่วนซาลีมถูกขังอยู่ในเรือนจำในนีปยาราชในฮาลาฮาบาดซับนำให้กำเนิดลูกชายในคุกค่ะซับนำเลี้ยงดูลูกชายอยู่ในคุกจนกระทั่งลูกอายุ7ปีคือถ้าเด็กอายุ7ปีต้องออกจากคุกนะคะตามกฎหมายของอินเดียเพื่อไปอยู่กับญาติหรือไปอยู่ในสถานรับเลี้ยงเด็กตอนนั้นนะคะมีผู้ชายคนหนึ่งเขาชื่อว่าอุสมานเป็นนักข่าวค่ะพอได้ยินข่าวเรื่องนี้นะคะเขาทำเรื่องขอรับลูกชายซับนำเป็นบุตรบุญธรรมเพราะว่าอุสมานจำได้ว่าครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นหนี้บุญคุณซับนำสมัยที่ยังเป็นเพื่อนเรียนวิทยาลัยที่เดียวกันนะคะ พวกเขาเนี่ยเป็นเพื่อนกันมักจะนั่งรถไปวิทยาลัยด้วยกันมีครั้งหนึ่งอุสมานถูกหาเรื่องค่ะซับนำนี่แหละก็เข้ามาช่วยอีกทั้งตอนที่เขาไม่มีเงินจ่ายค่าเทอมซับนำก็ช่วยออกค่าเทอมให้ เขาในฐานะที่เป็นเพื่อนนะคะเขารู้สึกตกใจมากเมื่อได้ยินข่าวว่าเธอทำแบบนั้นกับครอบครัวของตัวเองแต่อีกด้านหนึ่งเขาก็ต้องตอบแทนบุญคุณเธอด้วยการรับลูกชายของเธอมาเป็นบุตรบุญธรรม และนี่ก็คือเรื่องราวความรักโรแมนติกของหนุ่มสาวที่ลงเอยด้วยโศกนาฏกรรมเรื่องราวความรักระหว่างซับนำกับซาลีมสอนให้เรารู้ว่าสิ่งที่น่ากลัวกว่าการไม่ได้อยู่กับคนรักคือการสูญเสียพ่อแม่ที่เป็นรักแท้นะคะเพราะว่าโอเคในโลกของ True Crime Story อาจจะมีพ่อแม่ที่ไม่ดีใช่ไหมคะแต่ว่าพ่อแม่ของซับนำเนี่ยเป็นพ่อแม่ที่ดีมากๆเลยนะคะ พ่อแม่ให้การสนับสนุนซับนำแทบจะทุกอย่างโดยเฉพาะเรื่องการศึกษาเรามองว่าครอบครัวนี้ไม่ธรรมดานะคะส่งเสียลูกสาวเรียนจบปริญญาโท2ใบทางด้านภูมิศาสตร์และภาษาอังกฤษอ่ะถ้าเป็นครอบครัวอื่นเนี่ย เขาไม่ส่งเรียนเลยนะเขามองข้ามลูกสาวไปเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆนะคะที่ซับนำเธอเลือกความรักอันฉาบฉวยแทนที่จะเลือกรักแท้นะคะที่เป็นครอบครัวที่เป็นพ่อแม่และนี่ก็คือเรื่องราวที่เราเอามาฝากกันขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามรับฟังกันจนจบสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ